รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง3และผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ร่วมกับบริษัท S&C Emporium จำกัด เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมออฟสุพนัทนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการยกโขยงยกขยี้ครับ ในช่วงอร่อยติดดาวครับ แล้ววันนี้ครับออฟจะพาทุกคนมาชิมไปพร้อม ๆ กันครับ โดยออฟจะนำร่องให้ทุกท่านเอง วันนี้ผมมาอยู่ในสถานที่ร้านอาหารที่ยิ่งใหญ่อลังการในสไตล์ไทยโบราณร่วมสมัยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยร้านนี้ดังมากๆ นี่เลย การันตีด้วยรางวัลมากมายนะครับ ร้านนี้ร้านเขียวไข่กา มีดีอย่างไรครับ มีเมนูอะไรที่ต้องมาที่นี่ที่เดียวด้วย ร้านนี้บอกเลยครับว่าไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านท่านแน่นอนครับ อยู่ในกรุงเทพเรานี่เองครับ ถนนนาคนิวาสซอยที่ 3 ติดถนนครับ โอเคเลยเดี๋ยวรู้กันครับว่าด้านในจะสวยแค่ไหน เราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เมนูของร้านเราเป็นชื่อว่าไข่เจียวปูนะคะใช่เรา on top ด้วยปูก้อนคัดไซส์พิเศษเลยค่ะ
ครับ
ใช่ด้านในก็จะมีเนื้อปูข้างในอีก
อ๋อมีปูอยู่ข้างในด้วยใช่ไหมฮะอ๋อบางคนเห็นก็คิดว่าไข่ล้วนๆนะฮะ
ใช่ค่ะข้างในอีกค่ะใช่ ค่ะ
อ่ะโอเคอย่างนี้มันต้องพิสูจน์นะฮะ
สวยไปหมดทุกลูกเลย
แล้วเลือก
<laughs>
เลือกยากอีกแล้ว
วันนี้จะมีมะเขือเทศกับต้นหอมค่ะ
ครับซื้อเยอะไหมครับมะเขือเทศ
ประมาณครึ่งโลก็พอละ
ประมาณครึ่งโล
ใช่
โอ้เยอะเหมือนกันแหละครึ่งโล
เดี๋ยวพี่จะหยิบให้
ได้
ค่ะก็คืออันนี้เราจะเพิ่มไฟแล้วใส่มะเขือเทศ
ครับ
กับแตงกวาลงไปพร้อมกันเลย
กว่าอ่ะ ตอนนี้ต้องเริ่มลนๆกันแล้วนะฮะ
อันนี้เรา ใช่ เราจะต้องไฟแรงนิดนึงแล้วเราก็อย่าผัดนานค่ะ
ไฟแรง ไฟแรงแล้วนะครับ
ค่ะ โอเค
เออ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะ
ตอนนี้ทุกอย่างมันพร้อมทานแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
ใช่คือถ้าเราผัดนานมะเขือเทศกับแตงกวาเขาก็จะสุกเกินไป
ครับ มาเลยครับคุณผู้ชมอร่อยติดดาววันนี้นะครับออฟจะให้ทุกคนมาร่วมกันชิมนะฮะเดี๋ยวผมชิมผ่านให้แล้วเดี๋ยวนี้ครับเราก็ยังอยู่ที่ร้านนี้ครับเขียวไข่กาแล้วก็อยู่กับเชฟนุ่นนะครับสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเควันนี้เชฟมีเมนูอะไรดีๆมานำเสนอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ค่ะอันนี้เป็นเมนูของร้านเราเป็นชื่อว่าไข่เจียวปูนะคะใช่
อืม
เรา on top ด้วยปูก้อนคัดไซส์พิเศษเลยค่ะ
ครับ
ใช่ ด้านในก็จะมีเนื้อปูข้างในอีก
อ๋อมีปูอยู่ข้างในด้วยใช่ไหมฮะอ๋อบางคนเห็นก็คิดว่าไข่ล้วนๆนะฮะ
ใช่ค่ะข้างในอีกค่ะใช่ ค่ะ
อ่ะโอเคอย่างนี้มันต้องพิสูจน์
ค่ะ
ผมจะได้รู้ด้วยว่าไข่ที่นี่เนี่ยมี กรรมวิธีอย่างไรแล้วก็รสชาติต่างกันยังไง
เทคนิคค่ะเทคนิคพิเศษค่ะ
ครับผม
ถ้าอยากรู้ต้องมาเขียวไข่กาเท่านั้นค่ะนี
นี่ต้องมาอันนี้เชฟไม่บอ่ก
ใช่ค่ะไม่บอกไม่บอก
เขาชัดเจนนะไหนเขาบอก
อ่ะค่ะ
<laughs> อันนี้เชฟบอกไม่ได้ครับผม
<laughs> ค่ะ
เรามาชิมไข่แล้วก็ปูกันเนาะ
ค่ะ
นี่ครับผม ชิมให้ดูเลยนะ อุ้ยไข่ฟูฟ่องมากเลยฮะ
ค่ะ
แล้วปูเนื้อแน่นมากปูคัดพิเศษอีกแล้ว
คัดไซส์ค่ะเช่นเดิมค่ะเพราะว่าคัดสรรวัตถุดิบค่ะ
เพราะว่า คัดสรรวัตถุดิบครับผมสูตรบอกไม่ได้
ใช่ อยากรู้ต้องมาเขียวไข่กาค่ะ
อยากชิม มาที่นี่เองดีกว่าโอเค่
ค่ะใช
นะครับสามารถเลือกจิ้มได้เลยนะครับตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดหรือว่า
ใช่ค่ะ ซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศค่ะ
ซอสพริกซอสมะเขือเทศ เมนูถัดไปครับ
เป็นยำไหลบัวกุ้งสดค่ะ ใช่
ยำไหลบัวกุ้งสดนะครับเดี๋ยวผมจะยกกุ้งให้ดู
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะไปร้านไหนนะครับเราพิสูจน์ได้เลยว่าเชฟห่วงไหม
ไม่เคยห่วงเครื่องค่ะ
ดูจาก
ใช่ไม่ห่วงเครื่องค่ะ
วัตถุดิบได้กุ้งนี่ก็คือคัดสรรมาอย่างดีด้วย
ใช่ เช่นเดิมค่ะคัดสรรวัตถุดิบค่ะ
ครับผมนี่แล้วกุ้ง นี่นะครับช้อนส้อมกดดูกุ้งมีความสดใหม่แน่นอนครับผมยังดึงๆอยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เช่นเดิมค่ะเราจะมีเทคนิควิธีการทำนะคะสอนให้กับทีมงานของเรานะคะในการลวกกุ้งค่ะใช่เทคนิคการรับประทานก็จะมีtexture ที่ยัง juicy อยู่ค่ะไม่ overcook จนเกินไป
กุ้งเด้งและหอมมากเลย
ค่ะ
ครับทีนี้ไหลบัว ผมจะโชว์ไหลบัวนะฮะ
ค่ะ
แค่จิ้มไปปุ๊บซวบมีความกรอบ
ไหลบัวก็จะมีความกรุบกรอบ texture ของเขาค่ะ
ที่สำคัญไม่เผ็ดด้วย
ค่ะ
ครับ
รสชาติกลางๆค่ะ
ถ้าเกิด น้ำแกงอันไหนที่มันต้องเข้มข้นที่นี่เข้มข้นกว่าที่คิดแน่นอน
ใช่ค่ะและในส่วนตัวน้ำยำของเรานะคะในส่วนการใช้พริกนะคะเราใช้พริกขี้หนูสวนนะคะใช่ต้องใช้พริกขี้หนูสวนเท่านั้นค่ะเพราะจะให้ความหอมค่ะของน้ำยำ
ครับ ว้าว
ใช่
ไม่ธรรมดาเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับ
ค่ะ
โอเคทีนี้ อันนี้นะครับทำไมอยู่สูงตั้งงานกว่าใครเพื่อนอันนี้เรียกเมนูอย่างอะไรยังไงฮะ
อันนี้เป็นชุดเซตนะคะเป็นน้ำพริกลงเรือกระหล่นปลากุเลาค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะเป็นชุดเซตค่ะถ้าลูกค้าอยากทานเป็นชุด combo 2น้ำพริกก็สั่งแบบนี้ได้แต่ถ้าลูกค้าอยากทานแค่อย่างเดียวก็สั่งอย่างเดียวได้ค่ะใช่
อ๋อครับผมอุ๊ยหล่นก็หน้าตาดีนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ปลากุเลาเรานำเข้าจากตากใบเลยนะคะ
โว้ว
ใช
เหรอครั่บ
ค่ะ ก็จะมีความหอมค่ะ
ได้อันนี้คือขออนุญาตแตะชิมก็แล้วกันนะครับว่าหลนรสชาติเป็นอย่างไง
ค่ะ ทานคู่กับผักพื้นบ้านได้เลยค่ะ
ครับ นี่ ครับโอ้โหนะ นำเข้าจากตากใบ
ใช่เป็นปลากุเลาของตากใบค่ะ
มา
เช่นเดิมค่ะคัดสรรวัตถุดิบ
สิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นนะฮะ
ค่ะ
สิบตาเห็นมันเท่าท่านผู้ชมมาชิมเองอะ บอกไม่ถูกเหมือนกันครับเป็นหลนที่มีความแปลก
ค่ะ
แต่อร่อย
ค่ะ
แล้วก็มีที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะ
เพราะเป็นสูตรของเชฟ
ใช่ค่ะ
ผมเราเห็นใจคนดูทางบ้านจริงๆครับ บางอย่างบางสิ่งก็ไม่สามารถที่จะไปลอกเลียนแบบได้
ค่ะ
<laughs> อยาก
เรียกรสมือเชฟค่ะ
ครับผมอยากรู้ต้องมาศึกษาจากเชฟเองมาที่นี่มาที่นี่เพราะ
รสมือเชฟ ค่ะยินดีค่ะ ต้องมาที่เขียวไอกา
ส่วนใหญ่เชฟอยู่นี่
ส่วนใหญ่อยู่ที่นี่ประจำค่ะ
โอเค3เมนูมาแล้วนะครับที่ขึ้นชื่อของร้านเขียวไข่กา
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยกินเผ็ดมากินของมันเลี่ยนมา ต้องต่อด้วยของหวานเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
เชื่อไหมตอนนี้
นี่
รสหลนยังติดปากติดลิ้นผมอยู่เลย อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
ไอศครีมมะพร้าวค่ะ
ไอศครีมมะพร้าว
เสิร์ฟแบบไทยๆที่จะมีเครื่องเคียงด้านในที่เป็นตัวมันด้วยตัวมะพร้าวอ่อนด้วยค่ะแล้วก็มีถั่วลิสงค่ะ
ครับ มีมันมีมะพร้าวอ่อน
ค่ะ
และเหมือนเดิมแล้วมั้งมะพร้าวนี่ก็คืออ่อนมากๆเพราะว่า
ใช่ค่ะ คัดสรรวัตถุดิบเช่นเดิมค่ะ
คัดสรรวัตถุดิบครับ คืนนี้ผมฝันแน่เลยคำนี้
<laughs>
สดชื่นครับ
ค่ะ
สดชื่นแล้วก็บริการขูดให้แล้วด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ขูดกะทิให้แล้ว เนื้อมะพร้าว
ดูแลลูกค้าทุกท่านดุจญาติมิตรค่ะ อืม <chuckles>
ทานของหวานเสร็จแล้วนะฮะต้องล้างปากหน่อยแต่ล้างด้วยน้ำธรรมดาไม่ได้
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะใช่ค่ะ
ต้องมีน้ำพิเศษครับ แนะนำเลยครับเชฟ
อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมอัญชันค่ะ
ว้าว
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เคยเห็นที่ไหนอีกแล้วนะครับรสชาติ ก็คงจะมีกลิ่นมะพร้าวอยู่หรอกนะใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะมีความหอมของน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ ใช่เราก็ได้สีธรรมชาติจากอัญชันค่ะเป็นสมุนไพ้รค่ะ
โอ
มะพร้าวน้ำหอมอัญชัน
น้ำมะพร้าวสดน้ำมะพร้าวน้ำหอมอัญชันเลย
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดมากๆเลยครับนี่สดชื่นจริงๆครับ อาหารอร่อยแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ถามหน่อยครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรดีๆให้กับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของทางร้านเขียวไข่กานะคะถ้า มาทานที่ร้านเขียวไข่กาแล้วบอกว่ามาจากทางรายการนี้นะคะทางร้านเราลดให้ 10% เลยค่ะ
ใช่ต้องระบุเวลาที่ดูด้วยนะครับกี่โมงกี่วินาที
ใช่ ค่ะ กี่โมง <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นการยืนยันนะครับผม
แจ้ง ค่ะแจ้งน้องๆ service หน้าร้านได้เลยนะคะว่ามาจากรายการนี้ค่ะทางร้านเรายินดีให้ส่วนลด
ค่ะ
10%
นี่ไม่ธรรมดาครับผมเป็นไงล่ะโอ้นี่เป็นสิทธิพิเศษของคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
กับทุกท่านเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วนะครับให้เชฟฝากสั้นๆแล้วกันครับว่าจะติดต่อที่นี่ยังไงอยากมาชิมที่ร้านต้องมายังไงครับ
ค่ะถ้าอยากเจอเชฟนะคะต้องมาที่ลาดพร้าว 71 นะคะหน้านิวาส
ครับ
3 นะคะหรือจะไปที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 6 ก็ได้ค่ะหรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะมาที่กรุงเทพมหานครลูกค้าอยู่ที่เชียงใหม่นะคะก็ไปที่ตลาดนิมมานและจริงใจได้เลยค่ะ
ครับ ครับผม
ใช่และหรือติดตามทางเพจ Facebook เขียวไข่กาและ Instagram ได้เลยค่ะ
ครับผมโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟนุ่นมากๆเลยนะครับผม
ใช่ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
แล้วจะแวะมาใหม่นะครับผมเพราะว่ามีอีกหลายเมนูมากๆที่อร่อยและมีที่นี่ที่เดียว
ค่ะ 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 ที่เดียวค่ะใช่ค่ะ
น่านไงโอเคครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่จะพาไปชมช่วงต่อไปของเรานะครับผมทัวร์ทั่วตลาด
เอาแม่ค้านิดนึง
อ่าอ่า
โอ้ย แม่ค้าก็เอากับเขาด้วยเหรอเนี่ย
นี่เราซื้ออะไรครับพี่ออฟ
อยู่ที่ร้านเอื้องผักสดนะครับเรามาซื้อมะเขือเทศ
สวยไปหมดทุกลูกเลย
เราซื้ออะไรบ้างครับ
เลือกยากอีกแล้ว
วันนี้จะมีมะเขือเทศกับต้นหอมค่ะ
ครับ ซื้อเยอะไหมครับมะเขือเทศ
ประมาณครึ่งโลก็พอ
ประมาณครึ่งโล โอ้เยอะเหมือนกันแหละ
พี่จะหยิบให้
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับ
บิ๊กซี
เมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยก
ช่วงทัวร์ทั่วตลาด เย้ และตอนนี้ครับผมออฟก็อยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่กรุงเทพมหานครเรานี่เองนะครับ ตลาดนี้บอกได้เลยว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆครับ ไม่ใช่แค่ตลาดที่ใหญ่นะครับ เหมือนห้างสรรพสินค้าเลยทีเดียว ที่นี่จะมีทุกสิ่งให้เลือกสรรเลยนะครับ และที่สำคัญครับ มีวัตถุดิบให้คุณเลือกกลับบ้านไปทำอาหารเพียบเลย เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ตลาดกันครับ สดครบจบที่เดียว ไปทัวร์ตลาดกันลุย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสาม
ทางนี้อ๋ออยู่โซนผักกันนะครับ นี่ โอ้ย แม่ค้าก็เอากับเขาด้วยเหรอเนี่ย
ซื้ออะไรครับพี่ออฟ
อยู่ที่ร้านเอื้องผักสดนะครับ เรามาซื้อมะเขือเทศ
สวยไปหมดทุกลูกเลย
เลือก
ซื้ออะไรบ้างครับ
เลือกยากอีกแล้ว
วันนี้จะมีมะเขือเทศกับต้นหอมค่ะ
ครับ
ใช่ มะเขือเทศเราสวยหมดทุกลูกเลย
ซื้อเยอะไหมครับมะเขือเทศ
ประมาณครึ่งโลก็พอ
ประมาณครึ่งโล โอ้เยอะเหมือนกันแหละครึ่งโล
ได้
ใส่ถุง
ได้ครับ
ร้านนี้จะดีแถมถุงด้วย โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูต้นหอมกัน ต้นหอมด้านนี้
โอเคครับ มาดูต้นหอม
ใช่อันไหนดีคะชอบทานผักไหม
ชอบครับ
ชอบงั้นหยิบไปเยอะๆเลย
อุ้ย แต่ก็ไม่ได้ทานอะไรเยอะมาก
โอเคสอง
เอาแค่นี้พอนะฮะ2 กรัมนะ
2
โอเคครับ
ปกติพี่ออฟเป็นคนชอบหอมไหมครับ
เป็นคนชอบ
ชอบกินหอมหรือ
ถามอะไรเนี่ย
ไม่พูดดีกว่า
ชอบโดนหอม
ไม่พูดดีกว่า เป็นคนชอบจูบมากกว่าว้าย
อันไหน โอเคค่ะ
ครับ
พอไหมครับแค่นี้พอไหม
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อผลไม้ต่อดีกว่า
พอเนาะโอเค
โอเคได้ครับ
โอเคจ้าเอามาเต้นกันต่อ
เอาแม่ค้ามาหน่อยนึงเฮ้ย
ตาตัด ตาตัด
เฮ้ยผมชอบแม่ค้าเต้นมาเลยเอ้าหน่อยนึงเร็ว
ตาตัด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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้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 ร้านผลไม้เราจะมาเอาผลไม้กันไปด้วยครับ
ผล
ฮึบฮึบฮึบ
ไม้ ร้านนี้น่ากินมากเลยนะเฮ้ย
ใช่
เจอแล้ว
เจอแล้ว
อันนี้แน่เลยใช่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 
แน่เลยใช่
โอเค
ใช่ใช่
ส้มโอเรามาดูส้มโอใช่
ส้มโอครับ
นี่เราส้มโอ
แม่ค้าไปไหนแม่ค้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน เจลูกน้ำนะครับ
ร้านลูกน้ำใช่ค่ะ
ทุเรียนหมอนทองแต่มีส้มโอด้วย
อืม ผลไม้เยอะมากแล้วก็สดด้วย
ใช่ แม่ค้าไม่อยู่เราไปเลยไหมคะ
ได้เลยแล้วก็เอาไปเลย
เอางั้นเลยเหรอ เอาแพ็คนี้ก็ได้
เนาะเอา
ไหนแม่ค้า
แม่ค้า
แพ็คนี้
อยู่ไหนแม่ค้ามาแล้ว
มาแล้วแม่ค้ามาแล้ว
อ๋อ แม่ค้าจ๋าขอส้มโอถาดหนึ่ง
กำลังจะหยิบเลย
ถอนตัวแทบไม่ทันเอาอันนี้นะฮะ
ได้
ส้มโอเป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง
ส้มโอพัน ขาวผึ้งใช่
อ๋อครับผม
รสนี้จะ
หวานเจี๊ยบด้วยนี่การันตีว่าหวานเจี๊ยบนะฮะ
หวานเจี๊ยบ <laughs> ใช่
โอเคครับเอาถาดหนึ่งครับ
กินมากน่ากินมาก
โอเคได้ค่ะ
ถาดเดียวก็คือพอเลยใช่ไหมครับ
พอใช่หรือว่าจะไม่พอดีคะ
แล้วแต่แจ็คนะแล้วแต่แจ็ค
ถ้าถามผมก็หมดเนี่ยครับ
เอาหมดร้านเลย
ก็ดูไซส์ผมด้วยครับผม โอเค
ได้ได้ค่ะ
ครับ
ครบแล้วนะ
ขอบคุณครบแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค
เดี๋ยวเราไปทำกัน
ไป
ไป
แม่ค้านิดนึง เฮ้ยเขาเต้นไม่เป็น นิดนึง
ไม่ต้องเขินเราก็มีแค่กล้อง 4-5 ตัวเอง
เฮ้ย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 
ฮึบฮึบ
ค่ะก็คืออันนี้เราจะเพิ่มไฟแล้วใส่มะเขือเทศ
ครับ
กับแตงกวาลงไปพร้อมกันเลย
ดีกว่า ตอนนี้ต้องเริ่มลนๆกันแล้วนะฮะ
อันนี้เรา ใช่เราจะต้องไฟแรงนิดนึงแล้วเราก็อย่าผัดนานค่ะค่ะโอเคพอแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะ
ไฟ แรงแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างมันพร้อมทานแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
ใช่คือถ้าเราผัดนานมะเขือเทศกับแตงกวาเขาก็จะสุกเกินไป
ครับ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉ
ชงเช
งโฉงเฉงนี่คือแบบโอ้ยควันขโมงโฉงเฉงมากๆเลย
ควันชั่วโมงใช่ค่ะ
นะครับผมก็วันนี้นะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพี่กิ๊กครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
เชฟของเราวันนี้มาจากไหนชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไงครับ
ค่ะชื่อกิ๊กนะคะมาจากโรงเรียนการเรือนยิ่งเจริญค่ะตลาดยิ่งเจริญค่ะเป็นโรงเรียนสอนทำอาหารไทยค่ะ
ก็คือเป็นเจ้าของห้องนี้เลย
ใช่
นี่ อยู่ประจำนะครับผมคอยให้ความรู้ให้ข้อมูล
<chuckles> อยู่ประจำที่นี่
วันนี้ครับก็พี่กิ๊กนะครับจะมาให้ข้อมูลให้ความรู้กับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยเช่นกันนะฮะเคล็ดที่เคยลับแต่ตอนนี้เป็นเคล็ดไม่ลับแน่นอน
ใช่ค่ะ
อย่าพลาดช่วงนี้เด็ดขาดนะฮะวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันครับ
ใช่ ค่ะ เป็นผัดเปรี้ยวหวานหมูค่ะ
ผัดเปรี้ยวหวานหมู
ใช่ค่ะ
นี่โดยวัตถุดิบต่างๆ หลาย ๆ อย่างนะครับ แน่นอนเลยต้องมาจากตลาดยิ่งเจริญนะฮะ
ยิ่งเจริญใช่ค่ะ
ของสดของใหม่มีทุกสิ่งมีทุกอย่างให้ทุกท่านเลือกสรรนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
<chuckles>
อ่ะงั้นเรามาแนะนำกันเลยนี่เดี๋ยวผมถือให้ปั๊บ
ค่ะเมนูได้ค่ะระวังนะคะค่ะค่ะของเราก็จะมีผัดเปรี้ยวหวานนะคะหลักๆก็จะมีแค่มะเขือเทศสับปะรดหอมใหญ่แตงกวานะคะแล้วก็
ครับ อือหือ
ซอสปรุงรสสำเร็จของเราค่ะทางเราก็จะมีมะเขือเทศมีซอสมะเขือเทศซอสพริกนะคะปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาน้ำส้มสายชูค่ะ
อื ม ครับผมโอเค
ใช่ค่ะเรามาผัดกันเลยไหมคะ
ได้เลยวางไว้นี้วางนี้จะได้ไม่ไกล
ได้ โอเค
เดี๋ยวช่วยหยิบจับ
ได้
เริ่มจากเปิดแก๊สเลยเอาแรงเอาเบาดีครับ
ใช่ค่ะเราจะใช้ ไฟกลางก่อนนะคะ
ไฟกลางๆเป็นน้ำมันอะไรครับ
ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ เป็นน้ำมันพืชตามมรกตค่ะ
นี่ ต้องมรกตเท่านั้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็รอน้ำมันร้อนนะคะ
ครับ
ใส่กระเทียมลงไปค่ะกระเทียม
กระเทียมนี่ใส่เลยใช่ไหมฮะ
ใส่เลยค่ะ
หอมแน่นอนนี่
ใช่ค่ะ
ลำดับแรกแล้วใส่กระเทียมแบบนี้เมนูนี้จะหอมสุดๆ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้เขา
เป็นไฟกลางๆพอนะครับคุณผู้ชมเพราะถ้าไฟแรงเนี่ย
ใช่ค่ะ กระเทียมจะไหม้
มาอันดับแรกด้วยเดี๋ยวไหม้แน่นอน
<chuckles> เดี๋ยวจะขโมงโฉงเฉงมากกว่านี้ <chuckles> พอหอมก็คือได้กลิ่นเล็กน้อยได้กลิ่นแล้วเดี๋ยวเราใส่หมูก่อนค่ะ
<laughs> โอเค ต่อไปครับ ใส่หมูเลย
ใช่
หมูนี่เป็นหมูแบบไหนครับที่เลือกมา
เป็นหมูสันนอกก็ได้หรือสันในก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าชอบนุ่มหน่อยก็จะเป็นสันในถ้าใครไม่ชอบกินไขมันนะคะ
สันใน อ๋อ
ใช่
งั้นก็คลุกเคล้าไปเรื่อยไม่ต้องรีบนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อน
เดี๋ยวเราใส่หอมใหญ่เลยค่ะ
ครับหอมใหญ่มาแล้วครับ
ได้ค่ะ ใส่ได้หมด
ปริมาณล่ะครับ
ได้หมดเลยค่ะอันนี้ประมาณอันนี้ได้หมดเลยค่ะ
แค่ไหน ได้หมดได้หมด
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เราจะชั่งไว้แล้วค่ะอยู่ที่ประมาณ50กรัมไม่เกินนี้ใช่ค่ะค่ะ
50 กรัม หรือใช้สายตาดูเอาก็ได้
ใช่
ว่าเท่านี้พอไหมนะฮะ
ใช่อันนี้เดี๋ยวเราไม่ต้องผัดจนเขาสุกใส่นะคะเดี๋ยวเราใส่สับปะรดก่อน
แต่ ครับ
ใส่ค่ะใส่มาได้เลย
นี่สับปะรดครับคุณผู้ชม แวบ
สับปะรดเวลาซื้อเราก็เป็นสับปะรดแกงค่ะมันจะรสเปรี้ยวหวาน
ครับ
ใช่ก็จะได้ตามชื่อเขานะคะ พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ซอสค่ะ
ตามลำดับนะครับตั้งแต่แรกมายังจำกันได้อยู่ใช่ไหมฮะ เริ่มจากกระเทียมนะครับ
ใช่
แล้วก็เริ่มมาหมู หอมใหญ่นะฮะ สับปะรด
สับปะรดใช่ค่ะผัดให้เข้ากัน
นี่ ครับ อันนี้เริ่มดูหน้าตาเป็นผัดเปรี้ยวหวานแล้วนะฮะ
เหมือนเปรี้ยวหวานค่ะ อันนี้เราจะเพิ่มไฟนะคะ
ครับให้แรงขึ้น
ไฟเราใช้ไฟแรงเลยนะคะ
ครับ
ผัดให้ซอสเข้ากันดีนิดหน่อย
อืม
เทคนิคจะอยู่ตรงนี้ค่ะก็คืออันนี้เราจะเพิ่มไฟแล้วใส่มะเขือเทศ
ครับ อืม
กับแตงกวาลงไปพร้อมกันเลย
ดีกว่า ตอนนี้ต้องเริ่มลนๆกันแล้วนะฮะ
อันนี้เรา ใช่เราจะต้องไฟแรงนิดนึงแล้วเราก็อย่าผัดนานค่ะ
ไฟแรง ไฟแรงแล้วนะครับ อ่าฮะ
สักประมาณนับ1 ถึง 20ก็พอ
อืมอืมอืม หนึ่งสองสาม
นับเร็วนิดนึง
ต้องเร็วใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะต้องเร็วนิดนึง
ใช่ใช่อย่านับช้านะครับ ถ้านับช้าเนี่ยสีมันจะเริ่มเปลี่ยน
ใช่ค่ะโอเคพอแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะ
เออ ตอนนี้ทุกอย่างมันพร้อมทานแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
ใช่คือถ้าเราผัดนานมะเขือเทศกับแตงกวาเขาก็จะสุกเกินไปใช่
ครับครับนี่เราใส่นี่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ แตงกวาจะยังกรอบอยู่นะคะใช่ค่ะบางคนไม่รู้ไปใส่แตงกวาก่อนก็จะทำให้เขาไม่ค่อยกรอบ
ยังกรอบอยู่อืม ครับครับ นี่ไง นี่สวยแล้ว
เรียบร้อยใช่ค่ะสวยงามมาก
โอเค เรียบร้อยโฉงเฉงของเราวันนี้นะครับเมนูนั่นก็คือ
ผัดเปรี้ยวหวานหมูค่ะ
ผัดเปรี้ยวหวานหมูนะครับแล้วดูไฟที่ยังโฉงเฉงชาๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวัตถุดิบที่เราใช้นะครับเลือกคัดสรรมาอย่างสดใหม่ดีทุกอย่างเลยนะครับก็สามารถมาซื้อได้ที่นี่ครับผมตลาดยิ่งเจริญนะฮะนะครับก็วันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสปอนเซอร์ทุกอย่างของเราเลยนะฮะที่สำคัญหนองโพนมโคแท้ๆนะครับส่งตรงจากราชบุรีมาเลยนะครับจะได้แข็งแรงกันอย่างทั่วหน้าไปเลย
ตลาดยิ่งเจริญ ได้
นี่ดูผมนี่แข็งแรงมากๆนะฮะอายุจะ40แล้วแต่หน้ายังไม่แก่ก็เพราะว่าหนองโพนี่แหละครับพวกเรานะครับที่สำคัญหนองโพนะครับก็ยังทำกิจกรรมดีๆเพื่อที่จะคืนกำไรให้กับสังคมอยู่แล้วด้วยโดยเฉพาะเกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้นนี่อุดหนุนกันเยอะๆครับมีขายทั่วประเทศแน่นอนฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับ
<laughs> แข็งแรงมาก โอ้ หนองโพใช่
ยกโขยงยกขยี้หมดเวลาลงแล้วก็ขอขอบคุณพี่กิ๊กมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลของเรา
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ใช่
นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขยงความใหญ่ ตื่นแต่เช้าเราไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ